การลงทุนอสังหาให้ได้กำไรทันที ถ้าใครนะคะอยากจะลงทุนแล้วแหละ อยากจะลงทุนบ้านอยากจะลงทุนคอนโดนะคะ แต่ก็กังวลว่าแล้วฉันจะได้กำไรไหมอะวันนี้ฝนจะมาให้สูตรลัดพิเศษค่ะ ที่คุณทำตามนี้ได้กำไรแน่นอน ทุนมันมีหลายแบบนะฝนขออธิบายก่อน เช่น คุณซื้อมาแล้วรอหวังว่าเดี๋ยวถ้ารถไฟฟ้ามาทางด่วนลง แล้วคุณจะได้กำไรจากมันเพิ่มขึ้น ซึ่งการลงทุนแบบนี้ก็มีข้อดีค่ะ แต่ข้อเสียของมันก็มาก คือคุณต้องรออาศัยปัจจัยจากภายนอกนั่นเอง ซึ่งอะไรๆก็ไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะ การซื้อมาขายไปแบบที่คุณต้องซื้อให้มันถูกตั้งแต่แรกนะคะคำว่าถูกตั้งแต่แรกคืออะไร คือคุณจะต้องได้กำไรตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณซื้อเลยนะ วินาทีที่คุณซื้อมาเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าอันนี้ถ้าขายวันพรุ่งนี้คุณได้กำไรแน่นอน และก็ทุกคนคงมีคำถามแล้วล่ะค่ะว่าเราจะไปหาที่ไหนอย่างนี้ค่ะว่ามันมีสองวิธีนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณตามหาจากคนที่มีเขามีความจำเป็นเร่งรีบหรือในการขาย พูดง่ายๆคือคนที่เขาร้อนเงินนะคะ ถ้าคุณเจอเขานะคะ เขายินดีมากเลยค่ะ ที่จะรีบขายอสังหาชิ้นนั้นให้กับคุณ ไปตามหาบ้านที่มันโทรมค่ะ เพราะว่าบ้านที่มันโทรมเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของเขาจะมองว่าเป็นภาระ ดังนั้นเขายินดีค่ะที่จะตัดขายออกไป และสุดท้ายค่ะ คุณอาจจะหาได้จากทรัพย์กรมบังคับคดีนะคะ ซึ่งมีให้เลือกมากมายทุก